เหลือโควต้าอีก 2 ทีม เปิดรายชื่อ 6 ชาติผ่านเข้ารอบ 8 ทีม ศึกชิงแชมป์โลก 2025 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2568 โดยหลังผ่านการแข่งขันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายไปแล้ว 6 คู่ทำให้ถึงตอนนี้ได้แล้ว 6 ชาติที่สามารถการันตีการผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ สรุปทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 เนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่น อิตาลี โปแลนด์ ฝรั่งเศส บราซิล โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้ายคู่ที่เหลือ วันจันทร์ที่ 1 กันยายน 2568 เวลา 17 นาฬิกา สหรัฐอเมริกาพบแคนาดา เวลา 20 นาฬิกา 30 นาที ตุรกีพบสโลวีเนีย สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้าย จะเล่นในระบบน็อกเอาท์แข่งขันกันที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก กรุงเทพ ระหว่างวันที่ 3 ถึง 4 กันยายน 2568